ทุกคน เจอแล้วเฟียเฟียฟลิง ป้าป่ามากับมิดมัส กูวันทุกคน
Ach du, ich kann mich nicht bücken.
โอเค ว้าว เย้ <laughs> เอาครึก
Mhm.
Vielleicht kommt noch mehr hier ja ja โอเคทุกคนเดี๋ยวมองหาก่อนเผื่อเจออีกนะทุกคน ใส่ไว้ในนี้ก่อน
<laughs> Ja, man sieht die eigentlich gut, ne? So gelb,
โอ้ย ja
gelb, orange, ne? So.
Sehen vom vom Moos Champignons eben. Komm noch mehr hier vielleicht. Oh, guck, guck mal, Papa, komm noch mehr hier. Noch viel kleine.
Ja, du hast die Kleinen noch.
ทุกคน ja ich sehe nur noch kleine komm noch ทุกคน
In der Familie.
เจอแล้วไอ้หนึ่งหนึ่งดอก Vielleicht hier gibt noch หาดูหาดูพอเห็นอีกโอ้ ได้ห้าดอกก็ได้ได้แล้วนะอาหารเราเนี่ยวันเนี้ยทุกคน <laughs> สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้ตื่นเช้านะคะ เราจะมาส่องเห็ดกันทุกคน ที่จริงนัดคุณลุงไว้ตั้งแต่ หกโมงเช้า แต่ว่า ตื่นไม่ไหวนะทุกคน ไปวันนี้ ค่อยๆขึ้นเขากันนะ โอเคนะทุกคนไปดูว่ามีเห็ดไหมเนาะมาส่องเห็ดนะ ป้าป้าสวัสดีครับ โอเค
Schlapper die Klappe.
โอเคไป คุณลุงขึ้นเขา เชิญเชิญล้างสามเอง Gut, ich habe dicke Jacke. Schön.
Sitze schon wieder.
Stock wichtig, ja. Stock helfen, gut.
Ja, auf jeden Fall.
ทุกคน ขึ้นเขาแล้วไป ส่องเห็ดด้วยกันนะพี่น้อง ส่องเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็นสักดอกไหม เอ้ย ไหนเห็ดอะ เห็ดอยู่ไหนพี่น้องเอ้ย พี่น้องดูทางขึ้นมา ชันแบบนี้ เฮ้อ ลูกมา
Ja, ja, danke.
เออ langsam
Scheiße.
Langsam.
Super schön hier.
Oben schön. Da oben hier. Okay. So. Oh,
Nicht normal.
Kaputt. Ja. ทุกคนนี่เห็ดอะไรเนาะนี่จ้ะนี่ มันแก่มันบานมาแล้วพี่น้องไม่รู้เห็ดอะไรเด้อจ้ะเต็มเลยนี่เห็ดออกเยอะ ดอกอย่างใหญ่ทุกคน นี่เต็มเลยเนาะ มีดอกหนึ่งพี่น้อง พี่น้องดอกหนึ่ง เห็ดดอกใหญ่ๆ ไปหาที่นั่งก่อนทุกคน นั่งดื่มกาแฟก่อน โอ้นี่มันออกเต็มเลยจะเห็ดดอกขาวๆนี่เต็มเลยเต็มพื้นเลยพี่น้องนี่เต็มเลยแถวนี้ Schon viele kleine weiß, weiß er nicht was, ne? Viele hier. Uh. Mhm.
Scheiß Fliegen nerven mich am meisten.
Mhm. โอเคป้าป้าเข้าเอสน้อง อยู่กลางป่าแล้ว เอานี่ ปิดหูไว้เลยจ้ะทุกคนแมลงเยอะจ้ะแมลงเยอะมาก ป้าป้าหน่วยมากเลย เข้าเอส
Mann, Mann, Mann.
นะ ทุกคนเดี๋ยวจะ ทุกคนพี่น้องแมลงเยอะมากเด้อ นี่ต้องใส่แบบนี้ปิดเลยจ้ะ โอเค เหงื่อออกร้อนมากแต่ว่าต้องใส่ปิดไว้เลยจ้ะทุกคนแมลงมันจะเข่าหูมาเจาะหูเจาะตาเราเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปนู่นจ้ะทุกคนเดินไปนู่นสักนิดนึงจะอ้อมดูจ้ะคุณลุงบอกน่าเดินมากโอเคจ้ะไปเดี๋ยวเดินกันเนาะ นี่เยอะเลยจ้ะเต็มเลยเยอะอะไรเต็มเลย เยอะเลยเต็มป่าเลยจ้ะ เต็มป่าเลย คุณลุงโอเค ป้าป้า power
Nimm doch meinen Sitz mit.
ยะ เอาที่นั่งไปด้วยโอ้ยเนาะคุณลุงเนาะ ไปทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอน ตอนเจอเห็ดแล้วจ้ะเด้อเดี๋ยวขอเดินสำรวจก่อนเด้อจ้ะเด้อไปใกล้ๆป่าเขาเปิดดูกล้องอีกที่หนึ่งจ้ะ โซ่ทุกคนดู โอ้นี่ เป็นกลุ่มเลยจ้ะเห็ดอะไรเนาะจ้ะเป็นกลุ่มเลยเนาะเยอะเลย โอเค เห็ดอย่างอื่นไม่เห็นเลย
Super Platz hier.
Kann auch ein bisschen laufen, okay, komm mit, okay. Ist gleich hoch, aber. Oh, zwei Weg.
Mhm. Mama wartet hier, ich geh mal gucken hier.
Ja. Okay, bisschen.
Sieht jetzt noch links aus.
ทุกคนเจอแต่เห็ดนี่นะจ้ะเต็มป่าเลยจ้ะเห็ดอะไรเนาะนี่เต็มป่าจ้ะทุกคน แชมปิญยองหรือเปล่าเนาะเต็มเลยจ้ะ Hier weiter nach vorne, besser.
Ja, nass ist es ja überall, ja.
Ja.
Muss ich reden.
Vorne viel Moos und eben, nur eben, nicht so hoch, nicht so dreckig wie hier.
Egal, ich bin eh nass. Muss alles in die Wäsche.
Mhm.
Der Rucksack ist schon nass.
Hier ist man hier Bluebeer
Ja,
Samen gemacht, ja.
das sind doch Blaubeeren hier alles.
Blaubeer, Blaubeer, ne? Okay.
Schon vorbei jetzt, ne?
Da noch viel. Blueberry Samen machen. Blaubeer, ne?
Vielleicht, vielleicht auch nicht. Hier, Eis. Was sind das Sachen? Meine Kosten. Die ist so klein, die kann ich gar nicht schmecken. Bin froh, dass keine Sonne ist, aber ist wie warm sonst, ja. <clears throat> So schon wieder Tropen, ja. Nasse Luft. Die Luft ist auch schon so nass. Brauchst dich nicht eincremen. Okay, Mai? Okay, kann ausfahren.
ดูสิ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ เก็บสักหน่อยนะ เก็บไปเก็บมานี่ก็เพลินได้เต็มถุงนะทุกคน เพราะมันเยอะนะเนี่ย ทุกคนเห็นไหม เยอะมากเลยตรงนี้ ลูกใหญ่ หัวชิเนน อุ่นโกรส
Mhm.
ไอ้นั่นชุดชุดชุด
Die schmecken gut mit, mit Eis schmecken die gut.
Ja, ja. Sehr viel auch. นี่อึปลาโกรธเฮียโกรธอ่ะ ตรงนี้ลูกใหญ่มากเลย โอเค อือฮึ โอเคครับ ไป
Kannst du den Mund nehmen.
อืม ฟรีกันอ่ะแมงเยอะมากโอ้โห ดีนะใส่อะไรที่ปิดหูไว้ไม่สามารถตอดเราได้เนี่ย โอ้โหมา ไปไม่ได้เลยทุกคนเจอแต่ลูกใหญ่ๆ โอ้โห
Mama sammelt mal kurz, ich komme mal hier rein.
โอเค
Ja, hier
ยะโอเคไปไปไปเราเป็น
aus, ja.
คุณลุงจะเดินไปหา ดูเห็ดในนี้นะนี่จะเก็บอันนี้นะไปคุณลุงเอาเห็ดมาสักสามสี่ดอกนะ อืม แมลงเข้าตา ทุกคน ว่าแมลงเยอะมาก ไปทุกคน ตามคุณลุงไป เชิญ นาทัว โอ้ guck mal hier. Uh, <laughs> wie hoch. Wow.
Ist auch was anderes.
Mhm, mhm, mhm. Ja, ne? Besser auch verlaufen. Nicht mit Steine. Viele Fahnen, auch schöne Fahnen hier. Viel.
Was ja so alles wächst, ne?
Ja, vom Wasser, ne?
Alles, alles andere Sachen, ja. Nee, ja, hier Birke und
Ja. Mhm.
Fingerhut und Moos und nicht langweilig hier, ja.
Ja. Ja, ne? Eben, Papa einmal sehen. <laughs> Gut. ได้เห็ดไหม
Diät, Diät, ja.
มีเห็ดไหม
Wie hätt,
เห็ด Pilze hat gefunden Pilze
ja, hätt mag.
เห็ดมากทุกคน มีแต่ปลาเด้อพี่น้องเอ้ยไม่มีเห็ดหรอกจ้า เห็ดกำลังงอกจ้าทุกคน เห็ดกำลังงอกเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกคน ปิดหัวปิดหูอย่างดีเด้อจ้ะแมงเยอะเด้อ ทุกคน เดินมา ดูส่องเห็ดจ้ะทุกคนยังไม่เจอสักดอกเด้อจ้ะเด้อเจอแต่ปลาเด้อพี่น้อง คุณลุง เจอแต่ป่านะจ๊ะยังไม่เจอเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย เดินไปเรื่อยๆอาจจะฟุกได้เห็นสักดอกเนาะจ้ะเนาะ อาจจะโชคดีได้เห็นสักดอกนะทุกคน เห็นแต่ป่าเนี่ยทุกคนเห็นไหม มีแต่มูสเต็มเลยจ้ะ เหนื่อยพี่น้อง เดี๋ยวกลับกล้องก่อนด้วยจ้ะ กลับกล้องให้ดูด้านหน้าเนาะ Fast dreißig Stück für eine Baum. Oh, so viele. Viele Fliegen hier. Hier มีไหม hier nicht Egen. Guck mal, hier keine. โอเค ไป มา ich helfe dir mit Korb. Guck, guck, gib Mama. Papa mag so weiß doch. Okay. Gut, ไป ไป laufen.
Urwald hier.
ชื่อ ทุกคนบุป่าฝ่าดง บุป่าฝ่าดง Urwald hier. Unglaublich. Es Urwald ทุกคน ธรรมชาติ Kein Weg mehr. Ne? Doch, ja, oder?
Weiß ich nicht.
Hm? อุ้ยป้าป่ะโมเมนต์
Ja, geht da weiter.
อู้ทุกคนน้ำไหล โอเค น้ำไหลจากเขานะพี่น้องจ๋า โอ้โหเนาะ ฝนตกน้ำลงจากเขาเนี่ยใช่ไหม โอ้ไปป้าป่ะ
Da geht's weiter, ne?
ยะ
Ist egal, ich hab eh nasse Schuhe.
ยะอีบินเอาหนัก ทุกคนผจญภัยมัน น้ำไหลวาด โอ้ ทุกคนเอ้ย เปียกก็เปียกวันนี้โอเคไป อะไรนาดมากนี่ เปียกแล้ว <laughs> ลุยน้ำทุกคน เออ
Ja, sind kalte Füße.
เชื่อดีเก้า Ich bin schon lange nass, aber nicht kalt, aber jetzt richtig kalt. Uh. Ja. Ja, ich bin nass, ja.
<laughs> Angenehm, ne?
อุ้ยอุ้ยเป็นนั่นเสียอุ้ย อุ้ย
Hast du,
ตอดขา
hast dich aufgepasst, ne?
โอ้ยะ โอ้ ตำแยตอดขาแล้วโอ้ยนี่ต้นนี้ว้า ไอ้
Keine Probleme, ja.
Du hast Jeans, ja, ich nicht, ich nicht.
Boah, jetzt nass.
ทุกคน ตำแยตอดขาอยู่โอ้ย
Quitsch, quitsch, quitsch.
อือฮะ
Okay.
Ah, hier ist gut laufen jetzt.
อือฮะ ทุกคนไป ตามคุณลุงไปนะจ๊ะ เราจะเจอทางออกไหม เจ็บ เจ็บเจ็บ โอ้มาเชิญ
Das ist alles tiefer hier, ne?
จ้ะ หินทุกคนเนี่ยหินเต็มเลยนะ หินชนวนน่ะทุกคนชี้ฝานะที่เขาเอาทำฝาบ้านเนี่ยหลังคาน่ะนะทุกคน
Das ist viel.
ยะ
Boah, guck mal, die grüne Wand.
อือฮะ
Gut aus. <clears throat>
ข้างบนมีแต่มูสนะทุกคน มูสเต็มเลย ไปลอดไป ลอดต้นไม้ล้มโอเค หิน ธรรมชาติ สวยงาม อุ๊บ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  ทุกคนนี่ คุณลุงเห็นเห็ดอะไรไม่รู้หรือตอไม้เนี่ย อืมตอกใหญ่มากเลย เห็ดอะไรเนาะนี่พี่น้อง เห็ดอีหยังล่ะพี่น้องใหญ่แท้ อู้ hart เอาอย่า อืม hart อย่า เห็ดอะไรเดี๋ยวเอาไปให้คุณลุงดูนะทุกคน
Muss unten anfassen.
Oder giftig ja.
Der Lamellen.
Weiß ja nicht, ich bring für dich. Riechen sehr gut ja. ทุกคนเก็บไปแล้วไปให้คุณลุงดูเนาะ เอาไป riechen gut ไปซะนี่ นกยุง
Nee, das finde ich nichts.
Riechen es man.
Nee, das Lam ja, ja. Die hat Lamellen, das sind Lamellen hier.
Ja. เชมเอ็มกิฟติก อ๋อทุกคน เห็ดเบื่อเอาทิ้งละโอเคไป
Ja, jetzt so, so wie gestern Fleisch.
ทุกคนออกจากป่ามาแล้วนะ มีที่นั่งตรงนี้ใกล้จะออกจากป่าแบบลงเขามาแล้วจ้ะ ก็นั่ง หิวไหม ปอปากกระปุด ได้เห็ดมาหนึ่งดอกนะทุกคนโอ้โห ได้เห็นเห็ดเนี่ยทุกคนเฟปเปอริงหรือว่าไอ้มันปูเนี่ยนะ เขากำลังออกนะพี่น้องนี่ พี่น้อง เขากำลังออกจ้ะทุกคน กำลังมีสเปิร์มเล็กๆเต็มหมดเลยจ้ะนี่เห็นดอกเดียวจ้ะเห็นไหม <laughs> เห็ดมันปูได้เห็นดอกเขาแล้วโอ้ย โอ้ยทุกคนได้เห็นหนึ่งดอกก็ยังดีใจเนาะมาอยากมาดูนะจ๊ะว่ามันขึ้นยังไงเนาะโอ้โห แล้วก็ได้นี่เก็บบลูเบอร์รี่หนึ่งหนึ่งถุงเนี่ยทุกคนบลูเบอร์รี่เยอะมากทุกคน ได้แค่นี้เลยจ้ะทุกคนเดี๋ยวก็เดินออกจากป่าแล้ว เดี๋ยวนั่งดื่มนั่งกินขนมอะไรนิดนึง นี่เอามะเขือเทศมากินมะเขือเทศอืม อืม
Mm.
โอ้
Mm. Mhm.
อืม
Oh, es ist schön mal hier zu sitzen.
แมลง เยอะทุกคน อืม มะเขือเทศอร่อย เปรี้ยวๆหวาน
Ja.
ๆข้างหลังเป็นป่าเขาเลยทุกคน เนาะ อืม แมงเยอะมาก เจอกระต่ายด้วยตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆ นั่งกินอาหารเช้ากันอยู่ กลางป่านะพี่น้อง ทางลงเขาจ้ะ ฝั่งนู้น เป็นเขาตรงกลางเป็นถนนทุกคน ไว้ชูโบเขาดอปะปะ
Zwei.
อ๋อ
Sicher weiß ich wo.
อืม อือ อร่อยมาก อืม เอาเนี่ยสวยปะปะฮะ
Oh, schwer wieder.
Wie ist wie ist Name? Di
Ähm, Nektarine.
Nektarin เผื่อป้าปะ
Na, was
โอเคทุกคน ขอพักนิดนึงเดี๋ยวขอตัว จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะจ้าทุกคน โอเคลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
Mhm.
รอเห็ดออกเดี๋ยวค่อยไปดูอีกนะทุกคนพรุ่งนี้มีนัดหมอด้วยไปเช็คหัวใจนะทุกคน ได้มาเดินออกกำลังกายทำให้เลือดลมระสูบฉีดอาจจะดีขึ้นเนาะเดี๋ยวไปเช็คดูแล้วก็ดูอาการว่าเป็นยังไงนะโอเคลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย เหนื่อยมากเลย
Ach, gut.
คนโอ้ยดอกหญ้าเต็มเลย ดอกหญ้าเพียบเลยทุกคนเอาดอกหญ้าออก ไปถึงบ้านแล้วเมื่อกี้บุป่ามา บุป่ามาพี่น้องเอ้ยน้องเปียกรองเท้าเปียกหมดเลย Schuhe ist schon nass alleนะดูเอาเนี่ย
Aber wie? Na logisch.
<laughs> ลุยน้ำทุกคน น้ำจาก
Durch Wasser, durch Wasser gelaufen, ja.
น้ำลงมาจากภูเขาเย็นเจี๊ยบเนี่ยเปียกเลยทุกคนเปียกไปถึงนี่เลยเนี่ย โอ้ เปียกไปถึงนี่ ขออภัยด้วยจ้ะเนาะ ทางลงมาเมื่อกี้ชันนิดนึงแต่ว่ามันเป็น ทุกคนทางลงมาชันชันหน่อยเห็นไหม ค่อยๆลงมา